สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ เช้าวันนี้ ผมอยู่ที่ Bangkok Backyard บึงไมตรีจิตนะครับ นี่คือครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่แล้วมาเมื่อวันที่สิบเอ็ด ครั้งนี้มาวันที่สิบเจ็ด วันนี้วันที่สิบแปด เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ มาวันอาทิตย์ มาครั้งที่สองแล้วครับ ที่นี่ก็ติดใจครับ บรรยากาศดีมาก เมื่อคืนหนาว เช้านี้ก็หนาว หนาวเลยนะครับ เนี่ย พัดลมไม่ได้ใช้เลย นี่บรรยากาศดูสิ นี่เต็นท์ผม อันนี้กางไม่คนละเต็นท์กับครั้งที่แล้วนะครับ แต่พวก tarp flysheet นี่ก็ทำใหม่ แล้วนี่ก็เต็นท์อันเนี้ยยังไม่เคยกางที่นี่ เพิ่งกางครั้งนี้แหละ ก่อนหน้านี้จะออกสีขาวๆเทาๆหน่อย แต่คืนนี้อยู่ต่ออีกคืนนึงแล้ว เพราะว่าวันนี้คงนั่งทำงานอยู่ที่นี่ แล้วก็ เอ่อ เพื่อน ครั้งนี้พิเศษหน่อยพอดีมีเพื่อน เนี่ยเมื่อก่อนนี่มีเพื่อนทนายสายด่วนอะมากางที่นี่ พอดีเขาซื้อเต็นท์จากผมไป เต็นท์ตัวเนี้ย เป็นเพื่อนซีเพื่อนสนิทนะครับ เป็นทนายสายด่วน เพื่อนที่นิสัยดีมาก เขาพาครอบครัวเขามากางเต็นท์ด้วย แน่นอนกันทั้งครอบครัวแล้วครับ เต็นท์ตัวนี้ไม่ได้เล่นเต็นท์ตัวใหญ่นะ ไม่ใช่เล็กๆ นอนได้นอนกันอยู่สี่คน ยังไม่ตื่นกัน ครับ มีเพื่อนร่วมเต็นท์ ครั้งนี้ก็เหมือนกันก็มากัน คนก็มากัน เขาจำนวนจำกัดอะครับ ก็รับแค่คืนละสามสิบท่าน เนี่ยลานจอดรถ ลานจอดรถอยู่นี่ อยู่นี่แล้วก็ตรงไปก็จะเป็นออฟฟิศแล้วก็เป็นห้องน้ำเขา แต่ต่อไปเขาจะทำห้องน้ำบริเวณตรงนี้ครับ ทำห้องน้ำใหม่ เพราะเขาจะปรับปรุงลานใหม่ ทำห้องน้ำใหม่แล้วก็เสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ ก็ตอนนี้อยู่ตรงนี้จะเดินจากห้องน้ำ เดินไปห้องน้ำอาจจะไกลหน่อย แต่ต่อไปจะใกล้เพราะอยู่ อยู่กึ่งกลางครับ ตรงนี้จะสะดวก เนี่ยให้ดูว่าเต็นท์เขาแบบเขาให้อยู่ระยะห่างกันอะเนี่ย ช่วงโควิด ปกติถ้าไม่ใช่โควิด ป่านนี้ลานพวกนี้ก็คงเต็มหมดครับ เพราะคนแย่งกันจองที่จะมาที่นี่กัน เพราะฟิลมันดีมาก มันได้บรรยากาศต่างจังหวัดแต่อยู่ในกรุงเทพอ่ะ ผมเลยติดใจ เพราะว่าในเมื่อก่อนที่เขาจะปิดก็เลยอยู่เบิ้ลสองคืนเลยครับ ดูดิ พวกเต็นท์หรูๆทั้งนั้นนะที่มากางกัน แล้วที่สังเกตนะเห็นส่วนใหญ่พวกขับรถหรูๆ เบนซ์ป้ายแดง ขับ ขับ บี เอ็ม รถสปอร์ตอะไรที่เนี้ยเจอ เจอ เจอบ่อย มีเหมือนว่ามีแต่คน มีฐานะ พวกคนมีตังค์มากางเต็นท์ที่นี่ มีผมคนเดียวที่เป็นรถเก่าๆอยู่ บรรยากาศดีมากนะครับ เมื่อคืนหลับ นอนเที่ยงคืนกว่าหลับรวดเดียวมาตื่น ตั้งนาฬิกาปลุกตื่นหกโมงห้าสิบ กะว่าจะมาถ่ายตอนดวงอาทิตย์ตกสวยๆ แต่ วันนี้ ฟ้ามันไม่เห็นมันระเบิดนะครับ เมื่อวานก็เหมือนกันตอนเย็นนะผิดหวังมากเลย เมื่อวานตอนเย็นแบบเมฆมัน เมฆมัน มันปิดหมดเลยอ่ะ ฟ้ามันเลย ฟ้ามันไม่สวยเมื่อวานตอนเย็นผิดหวังนิดหน่อย ก็รอลุ้นเย็นนี้อีกว่าฟ้าจะสวยหรือเปล่า เนี่ยเต็นท์ผม อืม อุปกรณ์เยอะไปหน่อย แผงโซลาร์เซลล์ ไม่ได้ใช้หรอก เพราะที่นี่ก็มีไฟฟ้าใช้ แต่ก็ เอามาทำเป็นโต๊ะ ก็มีประโยชน์อีกอย่าง อ๋อ เอามาดัดแปลงทำเป็นโต๊ะเนี่ย ไหนๆก็ขนมาแล้ว เนี่ย ตัวกล่อง power box ตัวนี้คือเป็นตัวควบคุม ควบคุม การชาร์จ จากโซลาร์เซลล์ครับ ควบคุมไฟในกล่อง power box เนี่ย ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ ตัวนี้สำคัญมาก ตัวนี้ก็เป็นตัวชาร์จจากไฟบ้าน ตัวเนี้ย ก็ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ ไม่ได้ชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์ เราก็หรือไม่มีเวลาชาร์จหรือชาร์จไม่เต็ม เราก็ใช้ตัวนี้ชาร์จไฟบ้าน ก็สะดวกมากครับ ชาร์จดีมากด้วยตัวเนี้ย มันสามารถ ฟื้นฟูแบตเก่าได้ด้วยแบตที่มันเก่าอ่ะ เอาตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันสามารถตั้งค่ามันฟื้นฟูแบตเหมือนทำแบตใหม่ ถือว่ามัน มันดีมากๆครับ นี่ เมื่อ เมื่อ เมื่อคืนก็ ก็ทำปิ้งย่าง แล้วก็ได้กุ้งปลาหมึกจากเต็นท์ของเพื่อน เอากุ้งปลาหมึกมาให้ ได้ปิ้งย่างกัน แล้วก็ทานพวกหัวหิมะ เออ และที่สำคัญขอบคุณแกงแพะเมืองลุง เมื่อวานก็ได้กินแกงแพะเมืองลุง อร่อยมากๆเลยครับ แล้วก็ขอบคุณฟีนิกซ์ นี่น้ำดื่ม ฟีนิกซ์ของศูนย์มาตรฐานทำความสะอาดรถยนต์ นี่ ส่วนใหญ่น้ำดื่มนี้จะใช้ในกองถ่ายละครครับ ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์ นี่ ที่นอน ชอบเต็นท์แบบนี้มากเลยครับ เต็นท์แนวโดมนี่ก็ชอบเลย คือจะใช้เต็นท์ เอ่อ ราคาไม่แพง เพราะว่าใช้ไม่กี่ครั้งก็ เอ่อ ขายต่อ แล้วก็เปลี่ยนเต็นท์ไปเรื่อยๆ เพื่อให้การถ่ายภาพมันไม่ซ้ำซากเกินไปประมาณนี้ คืนนี้ก็จะกางเป็นเต็นท์แนวนี้เหมือนกัน แต่เป็นเต็นท์สีฟ้า เป็นเต็นท์ใหม่ให้ดูอุปกรณ์ อันนี้กล่อง กล่องเครื่องมือ แล้วก็ กล่องเครื่องครัว แล้วก็ ลังน้ำแข็ง ลังน้ำแข็ง ไว้แช่เย็นอาหารต่างๆ ที่นี่ก็มีน้ำแข็งให้ฟรีนะครับ ดีมากเลย เราแบบวันเนี้ยผมก็อยู่นี่เออจะได้ขี้เกียจออกไปข้างนอก เขาก็มีน้ำแข็งให้ น้ำแข็งมีเยอะเติมไม่อั้นเลย ถือว่าดีมากๆเลย นี่ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว วันนี้ไม่มีหมอก ไม่มีหมอกบนผิวน้ำนะครับ เอ่อ เมื่อวันอาทิตย์ ที่ผ่านมานะมีหมอกบนผิวน้ำ แต่วันนี้ไม่มีครับ ไอ้ฝั่งตรงข้ามนี้นี่คือรักดอกนะครับ นั่นที่มีเต็นท์ขาวๆ มันไอ้นี่คือเป็นเต็นท์ซุ้มร้านค้ามั้งครับ ไอ้นี่คือรักดอก ที่คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะๆ เออเสาร์อาทิตย์นี่มาเต็มเลย แล้ววันธรรมดาก็ช่วงบ่ายก็รู้สึกมากันเยอะอยู่เหมือนกัน เนี่ยบึงที่นี่ก็เรียกว่าบึงไมตรีจิต ลานกางเต็นท์คือ Bangkok Backyard อ่า บาง Bangkok Backyard นะครับ มากันได้นะครับ โอ้ ที่นี่รถทุกชนิดมาได้ มาได้หมดเลย ถนนดีมากๆ อ่าฮะ อืม รถโหลด รถอะไรก็มาได้หมดครับ ถนนช่วงที่เป็น ดินลูกรัง ดินหินคลุกเลยนี่ ก็ระยะทางแค่ประมาณหนึ่งกิโลเอง มาง่ายมากครับ สบายเลย ลุยมาได้เลย ดวงอาทิตย์ใกล้จะขึ้นนะครับ นู่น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  เดี๋ยวเดี๋ยว ดวงอาทิตย์จะขึ้นแล้ว ผิวน้ำ นู่นไง โอ้ย ดวงเบ้อเร่อเลย ดวงอาทิตย์ดวงใหญ่มาก ดวงใหญ่มากครับ อืม ก็ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ